โอเคโอเคเดี๋ยวดูวิธีทำพี่นิรันดร์จะพาทำนะ อย่างนั้นเหรอคะโอ้โหทำก่อนเลย
แล้วก็มีด้วย
ดูนะ ฮะ
แบบนี้
เด็กช่างเรียนรู้จริงๆ ดูนะ
ดูแล้ว น่าดูแล้ว
โอ้โหมีได้ปลาด้วยได้ปลาแล้ว
นี่ค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงมันต้องแกะอันนี้ออกก่อนเอาเกือบแตก
นั่นไงแตกแล้ว
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะ
หนูไปเอาทิชชู่มาเช็ด น้องพี่ไปเอาทิชชู่มา เดินไปเอาเลยค่ะอยู่บนโต๊ะนะ ทิชชู่มานะคะ ยกมาเลยค่ะยกมาเยอะๆยกมาหมดเลยโอเค มาอันเดียวก็ได้อ่ะ มาค่ะ มาค่ะมา เช็ดมือด้วยเช็ดมือตัวเองก่อน อย่าเพิ่งไปเล่นรอให้พี่เขาทำให้อ่ะไปเอาไปนั่งเช็ดด้วย อะไรก็รู้หมดก่อน
โอ้บสุยาง มานี่จะทำให้ดูแล้วค่ะนั่งดูก่อนขยับออกมาขยับออกก่อน นี่นะคะอันนี้จุ่มน้ำก่อน
อันนี้จุ่มน้ำก่อนนะคะ
จุ่มน้ำก่อนค่ะ
อ่ะจุ่ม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 อ่ะ
ใช่ค่ะ
จุ่มแล้วก็ใส่สีนะคะ
ใส่สีนี
ใส่สีตัวอะไรคะปูหรือว่าดอกไม้
่ อันนี้จะเป็นดอกทานตะวันแป๊บนึงนะคะ
อ๋อดอกทานตะวันอันนี้สีเขียว
นี่สีเขียวใส่สีเขียวใส่ตรงใบก่อนนะคะ
ใส่ตรงใบก่อนน้องเพชรใหญ่ใส่ ดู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  สี ฟ้า
อันนี้สีฟ้าใส่ตรงเกสรนะคะ มา ไม่ดูกันเลย
ไม่ดูเลยเหรอคะสีเหลือง
สีเหลืองใส่ตรงกลีบดอกแล้วนี่
นั่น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 
ดูดูดูจะเอาใส่น้ำให้ดู
ดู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  ใส่น้ำเหรอคะทีนี้
อาจารย์
จ้า ไม่พี่นิรันดร์พี่นิรันดร์ทำพี่นิรันดร์ทำก่อนทำก่อนทำก่อนเอาลงในน้ำเลย
มานี่ ใช
ลงในน้ำ
่
จู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดูดูเบาๆดูเบาๆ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 
ดูดูดูมันจะออกมา
เบาๆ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 ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมได้มันออกมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยต้นกับขาไปไหน
น้องเพชรมา
คือบอก
ออกแล้ววันออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดอกกับก้านไปไหนไม่ออก
น่ะมาแล้วเห็นไหม
เอานั่นเหรอ
อย่าเพิ่งจับนะคะอย่าเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งจับนะ
อย่าเพิ่งจับนะคะ
น้องเพชร
มันใส่หน่อยโพยนี่ไง
เออ อย่าเพิ่งมันจะแตก
นี่มันจะเป็นแบบนี
นั่นไงได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใส่หน่อยปวด
ใส่น้ำใส่น้ำเลย
ใส่น้ำก่อนใส่น้ำก่อน
น้ำน้อยไหม
มาดูปลา
นี่
แบบหน่อย
เอาปลาเอาปลา
อ่ะ
เดี๋ยวยายไปเอาน้ำให้นะ
ดูเป็ดก่อน ดูเป็ดก่อน
ยายไปเอาน้ำให้นะ
มาเป็ดกับกาบเลย
โอ้ยโอ้ยดูพลอยทำเพชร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 ทำเจ้าแล้วนั่น no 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 ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อย่า อย่านะ